สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หมีจะพามาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ พามาดูทุ่งนานะคะ หลังบ้านหมีเองนะคะ บอกแล้วนะคะว่าบ้านหมีนะคะ อยู่บ้านนอกนะคะ เห็นตัวบ้านนะคะ อาจจะเป็นแบบว่าอยู่ในตัวเมืองแต่จริงๆแล้วบ้านหมีนะคะ อยู่แถวชานเมืองชนบทเนี่ยค่ะ เป็นจังหวัดที่อยู่แถวชนบทนะคะ เป็นจังหวัดที่เป็นเกษตรกรรม เป็นจังหวัดที่เป็นเกษตรกรรมนะคะ ก็อันนี้คือบรรยากาศหลังบ้านนะคะ เดี๋ยวหมุนให้ดูนะคะ นี่นะ บรรยากาศหลังบ้านนะคะ ก็จะเป็นท้องทุ่งนานะคะ ตอนนี้ประมาณสักห้าโมงเย็นใกล้พระอาทิตย์ตกแล้วนะคะ อันนี้ก็คือ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ของทั้งหมดนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมีก็ว่างนะคะ ก็เลยมาเดินเล่นชมบรรยากาศนะคะ นี่คือทุ่งนาหลังบ้านเราเองนะคะ นู่นบ้านเราก็คืออยู่โซนนู้นนะคะ เป็นบ้านญาติพี่น้องอยู่กันเยอะๆนะคะ แล้วก็หลังบ้านทำนา กันแบบนี้นะคะ บรรยากาศดีมากเลย แต่ถามว่าหมีทำนาเป็นหรือเปล่า เฮ้ย ถามว่าหมีทำนาเป็นหรือเปล่า หมีทำนาไม่เป็นนะคะ เพราะว่าเรียนจบก็ทำงานนะคะ เมื่อก่อนแม่หมีก็ทำงาน แม่หมีก็ทำนานะคะ แต่ตอนนี้แก่แล้วก็เลยไม่ได้ทำนา ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นนาของพี่ๆเขาลูกพี่ลูกน้องก็ทำ ตกทอดกันมาจากพ่อแม่รุ่นสมัยพ่อแม่ค่ะ เขาก็ทำมาเรื่อยๆ นะคะ วันนี้กล้องอาจจะไม่ชัดหน่อยเพราะว่าหมีใช้มือถือถ่ายไม่ได้เอากล้องตัวใหญ่ถ่าย นะคะ แล้วก็ อันนี้ก็คือบ่อปลา นะคะ บ่อปลาที่บ้าน นะคะ อันนี้ต้นมะม่วง นะคะ แล้วก็อันนี้ต้น สะเดานะคะ นี่ลูกสะเดา ตอนนี้เขาเลยหน้าเก็บ สะเดาไปขายแล้วนะคะ ก็เลยจะหมดหน้านะคะ แล้วก็อันนี้คือบ่อปลา ก็บ่อปลา ชาวบ้านนะคะ เขาก็จะลง พวกล่อไอ้พวกลวดพวกหนามไว้อะค่ะ พวกไม้ไผ่ที่เป็นน้ำหนามกันคนเขามาแบบว่าแอบทอดแหเอาปลาไปเขาจะลงไว้อะเนาะ เผื่อสำหรับคนที่อยู่ในตัวเมืองไม่ค่อยไม่ค่อยเจอนะคะ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตอนที่หมีถ่ายตอนนี้นะคะ ก็ประมาณสัก ห้าโมงกว่าแล้ว ตอนแรกกะว่าจะถ่ายแบบ พระอาทิตย์ตกนะคะ แต่กลัวแบบมันจะไม่เห็นนะคะ ก็เลยเอามาถ่ายแบบนี้ก่อนเนาะ นี่นะคะ บรรยากาศ เดี๋ยวดูไกลๆ อันนี้คือบรรยากาศทั้งหมดนะคะ เดินเล่นออกกำลังกายตั้งแต่นี่ไปนู่นอ้อมไปนู่นกลับบ้านนะคะ ก็สัก ครึ่งกิโลได้ถึงจะเดินกลับบ้าน นะคะ เดินไปเดินมาเดี๋ยวเดินตก ตก ตกตัว ตัวคันคลองเขานะคะ ข้างหลังเออลืมบอกมีเรือนะคะ เรืออันนี้เขาสำหรับพวกใส่พวกของนะคะ แล้วก็พวกผักบุ้งผักอะไรที่เขาเก็บได้นะคะ แล้วก็ลากกลับไป ลากกลับเรือไปที่บ้านนะคะ เป็นไงบรรยากาศหลังบ้านหมีโอเคไหมคะ จริงๆ อาทิตย์ที่แล้วมันจะหนาวจะลมจะพัด ลมจะพัดแรงกว่านี้นะคะ มันก็จะได้บรรยากาศมากกว่านี้ แต่อาทิตย์เนี้ยรู้สึกว่าอากาศอุ่นขึ้นไม่ค่อยหนาว นะคะ ถ้ามองไกลๆก็จะเห็นนก ไม่รู้ว่าเห็นนกหรือเปล่า นกบินวนตลอดนะคะ บ้านหมีก็จะมีนกเยอะ ถ้าสังเกตดีๆตอนหมีถ่ายคลิปอะค่ะ มันก็จะมีนกกระจิบ นกกระจอก นกเขา นกกระยาง นกแต่แต้แวด มันจะร้องแต่แต้แวด แต่แต้แวดอะค่ะ คนที่อยู่แบบ ในตัวเมืองอาจจะไม่รู้จัก แต่ถ้าคนที่อยู่บ้านนอกเขาจะรู้จัก นะคะ อ่ะๆๆมีนกเสียงนกอีกอะ บรรยากาศ เดินจะลำบากหน่อยนะคะ เพราะว่ามันอยู่ ตรงคันนานั้น คันนาก็จะไม่ค่อยเรียบ ก็ต้องค่อยๆเดินไป นะคะ ถ่ายไปด้วย เดินไปด้วย ค่ะ พอเดินไปเดินมานะคะ พระอาทิตย์ก็จะตกแล้วนะคะ นี่พระอาทิตย์อยู่ด้านหลังเรานะคะ อันนี้เรากำลังเดิน กลับบ้านอยู่นะคะ นี่คือพระอาทิตย์ ตอนแรกกะว่าจะถ่ายพระอาทิตย์ตกนะคะ แต่ถ้าสวยมันต้องตั้งกล้องไง ไม่ได้เอา เดินเอาขาตั้งกล้องมานะคะ ก็เลยถ่ายบรรยากาศแบบนี้ให้ดูบรรยากาศ ไปก่อนดีกว่านะคะ เผื่อใครที่ไปทำงานในกรุงเทพนะคะ หรือในเมืองใหญ่นะคะ จะนึกถึง คนที่อยู่ทางบ้านนะคะ บรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกอย่างเราเนาะ สวยมาก คือใครจะมาถ่ายพรีเวดดิ้งถ่ายได้เลย บรรยากาศสีเขียวมากเลย ยืนอยู่ตรงคันนาเนี่ย แล้วก็ถ่ายพรีเวดดิ้งนะ สวย บอกเลยยิ่งถ่ายตอนเช้ายิ่งสวย นะคะ วันนี้ก็มาเปลี่ยนบรรยากาศ พักผ่อน ผ่อนคลายนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะทำคลิปเกี่ยวกับน้องปลาคาร์ฟต่อนะคะ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ